ผมมีคุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์แบบรุนแรงก้าวร้าวท่าน ไล่ทุบตีแม่จนผมต้องพาคุณแม่ไปไว้ที่บ้านพี่สาวส่วนผมอยู่กับท่านอย่างทุกข์ทรมานชนิดที่นึกไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้คุณหมอว่าผมควรทำอย่างไรดีกับชีวิตครับ ถึงคุณพ่อจะเป็นอัลไซเมอร์รุนแรงแค่ไหนก็ตามนะคะ ใจของท่านเนี่ยค่ะก็ยังรับถ้าเผื่อเราแผ่เมตตาให้ท่านมากๆแล้วเวลาเราอยู่กับท่านเนี่ยเราพยายามที่จะนึกถึงสิ่งที่ดีงามแล้วก็แผ่เมตตาเอาไว้เนี่ย คืออัลไซเมอร์เนี่ยมันจำของปัจจุบันไม่ได้เป็นต้นว่าท่านถามคำถามอะไรเราพอเราตอบท่านก็จะถามซ้ำอีกเพราะ ของเก่าเนี่ยท่านจะจำได้นะคะแต่ของใหม่เนี่ยมันจะลืมหมดเพราะว่า ประสาทที่มันจะมาจับกันเป็นวงเพื่อเป็นความจำเนี่ยมันเก่าเต็มทนมันก็ครากหมดพอจับเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุดเหมือนไอ้เทปที่เราอัดเสียงเนี่ยค่ะพอเราลบบ่อยๆอัดบ่อยๆเนี่ยมันลบไม่หมดสนิทมันก็จะได้ยินเสียงเก่าอัลไซเมอร์มันก็จะเป็นทำนองนี้ค่ะ ทีนี้การที่ท่านก้าวร้าวหรืออะไรเนี่ยถ้าเราแผ่เมตตาไปเรื่อยๆเนี่ยใจมันเป็นพลังเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดของเราเนี่ยมันจะเป็นคลื่นและคลื่นที่มันเป็นเมตตาเนี่ยมันจะร่มเย็นและมันก็จะไปทำให้ใจของท่านเนี่ยชุ่มฉ่ำขึ้นมาแล้วก็รู้สึกสบายขึ้นไอ้ความก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยมันก็ลดลงถ้าเกิดเราแผ่เมตตาด้วยเรื่อยๆๆๆบางทีท่านก็อาจจะอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ รู้สึกดีกับเรานะคะแต่ถ้าเกิดเรากลัวเราทุกข์ทรมานไอ้คลื่นอำมหิตของเราเนี่ยค่ะก็จะไปทำให้ท่านมีความรู้สึกว่า อยู่กันที่นี่ร้อนเหลือเกินเราเองอ่ะเป็นฝ่ายทำให้ท่านร้อนแต่เราไม่รู้ตัวมันก็เลยขนมผสมน้ำยานะคะลองเปลี่ยนวิธีใหม่ดูเพราะว่ามีหลายคนค่ะที่มีพ่อแม่เป็นอัลไซเมอร์แบบนี้แล้วเขาก็จำอะไรไม่ได้ แล้ว คือใจเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าแหมอยู่ด้วยเนี่ยลำบากเหลือเกินเพราะบางทีท่าน จะปัสสาวะจะอะไรท่านก็ไม่บอกใส่แพมเพิร์สไว้พอจะเอาออกเนี่ยท่านก็หงุดหงิดอีกนะคะก็คล้ายๆก็ทุบตีกันอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอบอกว่าให้แผ่เมตตาแล้วก็ทำใจให้ นึกถึงแต่สิ่งดีๆงามๆแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขหรืออะไรแล้วก็ชวนท่านคุยถึงท่านตอบไม่ได้เราก็คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเราก็ยิ้มหัวเราะ ไอ้คลื่นอันนี้ค่ะมันก็ไปทำให้ท่านสบายคลายขึ้นนะคะในที่สุดตอนหลังเนี่ยค่ะท่านที่หงุดหงิดพอไปเราจะไปเปลี่ยนแพมเพิร์สหรืออะไร ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พอทำอะไรให้กินเนี่ยค่ะท่านก็จะแบ่งให้เขากินซึ่งแต่ก่อนนั้นเนี่ยโกรธหงุดหงิดไปหมดพอเอาอะไรให้ไปให้กินก็หาว่ามาบีบบังคับบางทีก็คว่ำทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนหลังเนี่ยค่ะดีอารมณ์ดีแล้วพอเอาของอะไรไปให้เนี่ยก็แบ่งให้เขากินนะคะแล้วก็ชื่นใจเขาเองเขาก็ดีขึ้นแล้วก็ตอนที่จะจากไปเนี่ยก็ไปอย่างดีเขาก็สบายใจเพราะฉะนั้นอย่าไปนึกนะคะว่าการที่ เป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยมันจะมีแต่เลวทั้งนั้น ใจของเราถ้าเผื่อเราแผ่เมตตาถึงเนี่ยค่ะไอ้คลื่นของความร่มเย็น มันจะเหมือนอย่างอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะมันจะมีทั้งไอน้ำออกมาด้วยแล้วก็มันก็จะร่มเย็นจากแดดอะไรต่ออะไรมันก็ไม่มามันเย็นผิดกันเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใจของเราเนี่ยเราแผ่เมตตาจริงๆนะคะมันจะเหมือนมีละอองไอน้ำที่ทำให้มันเย็นชุ่มฉ่ำแล้วก็ เขาก็จะรับได้ค่ะ ถึงอัลไซเมอร์ก็เถอะถึงอะไรก็เถอะ มันจะเปลี่ยนได้
Ethel, listen. The loons. Look at this little fat girl, Ethel.
I don't think I've ever grown up on Golden Pond. He is a selfish son of a bitch.
I think you should know I'm pretty good at recognizing crap when I hear it.
Maybe you and I should have the kind of relationship that we're supposed to have.
What kind of relationship is that?
Like a father and a daughter.
Worried about the will, are you? Well, I'm leaving everything to you except what I'm taking with me.
I act like a big person.